บิงโก ลูกหมาน้อยบีเกิลผู้ร่าเริง ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ในบ้านของนักวิทยาศาสตร์ลับ กลางกรุงลอนดอน แต่แล้ววันหนึ่ง ความสงบก็พังทลาย เมื่อนักวิทยาศาสตร์ถูกจับตัว ต่อหน้าต่อตาเขา บิงโกต้องหนี เข้าไปในห้องแลบเพื่อไม่ให้ถูกจับไป บิงโกตามรอยเข้าห้องลับของเจ้านาย และพบว่าเขาเองคือ โครงการสายลับทดลอง หมายเลขเก้า บิงโกตัดสินใจฝึกฝนตัวเองกับหุ่น robot ในห้องทดลอง ให้พร้อมทำภารกิจ แม้จะเป็นเพียงลูกหมาตัวเล็กก็ตาม บิงโกก็เริ่มภารกิจสายลับ ไล่ตามหาที่ซ่อนขององค์กรลับ ผ่านถนนลึกลับและดาดฟ้าเมือง บิงโกได้พบกับเพื่อนสัตว์ที่ถูกจับขัง และต้องเลือกระหว่างภารกิจกับช่วยชีวิตเพื่อน บิงโกเลือกช่วยเพื่อนก่อน โดยใช้อุปกรณ์ปลดล็อกจากห้องแลบ แม้จะเสี่ยงต่อการพลาดเป้าหมายใหญ่ แต่ชีวิตเพื่อนๆก็สำคัญ และในที่สุดก็เผชิญหน้ากับตัวร้าย ผู้หมายจะครองโลก บิงโกต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อหยุดแผนการที่จะทำลายโลก บิงโกตัดสินใจเสียสละตัวเอง เพื่อทำลายห้องทดลองลับของตัวร้าย ก่อนที่โลกจะเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่บิงโกรอดมาได้ราวปาฏิหาริย์และได้รับเหรียญเกียรติยศของฮีโร่ผู้เสียสละ และบทบาทใหม่ในฐานะสายลับประจำโลก